ดีเหล่าสาวกวันพันแมนทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับคลิปพูดถึงตัวละครนะครับก็คือจะเป็นคลิปคลิปหนึ่งนะฮะที่ผมเนี่ยจะพูดถึงตัวละครนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันเก่งอย่างไรนะครับแล้วก็พาเพื่อนเนี่ยไปดูการต่อสู้ของตัวละครนั้นๆนะครับว่ามันเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะซึ่งวันนี้นะครับเป็นคิวแรกของตัวละครอย่างโบรอสร่างสองนะครับซึ่งถ้าพูดถึงตัวละครอย่างโบรอสนะครับไม่ว่าจะเป็นร่างหนึ่งหรือว่าร่างสองเนี่ยจะขึ้นชื่อเรื่อง damage มากๆเลยนะครับซึ่งร่างสองเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ damage เนี่ยแบบแรงจัดๆเลยนะแต่ว่าต้องขอบอกก่อนนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นร่างหนึ่งหรือว่าร่างสองเนี่ยมันจะแพ้ตัวละครอย่างด้วงทั้งหมดเลยนะครับร่างหนึ่งเนี่ยก็แพ้ด้วงหนึ่งนะครับร่างสองเนี่ยก็แพ้ด้วงสองเหมือนกันนะครับซึ่งเป็นตัวละครที่น่าสงสารนะครับคือเจอด้วงตบตลอดเลยนะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยมาพูดถึงความโหดของตัวละครอย่างโบรอสก่อนละกันนะครับซึ่งผมจะยกตัวอย่างกรณีแบบง่ายๆนะคือตัวละครอย่างโบรอสนะครับเป็นตัวละครตัวหนึ่งครับที่ damage เนี่ยคือแรงจัดๆเลยนะฮะซึ่งถ้าแบบไม่เป็นอุปกรณ์เฉพาะสามดาวเนี่ย damage ก็ไปอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอะซึ่ง damage แบบเยอะจัดเลยนะครับพอเป็นอุปกรณ์เฉพาะสามดาวแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็น หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับซึ่งเป็นตัวละครที่ ulti ทีนึงเนี่ยมีแตกแน่นอนนะครับและก็ถ้าพูดถึงความโหดของตัวละครอย่างโบรอสนะครับผมให้ไปทางด้านของเรื่อง passive พิเศษครับ passive พิเศษของตัวละครอย่างโบรอสเนี่ย มันสามารถสร้างลูกน้องขึ้นมาได้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ถ้าเป็นขั้นสองเนี่ยสามารถสร้างได้ถึงสองตัวครับซึ่งลูกน้องของโบรอสเนี่ยมันจะมีเลือดถึง หนึ่งพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก damage ของโบรอสครับเท่ากับว่ายิ่งโบรอสเนี่ย damage แรงเท่าไหร่นะครับลูกน้องของมันเนี่ยจะยิ่งแข็งแกร่งเท่านั้นนะฮะอ่ะแล้วพอพูดถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยเพื่อนคิดว่ามันสามารถแก้ทางตัวละครอะไรกันได้บ้างครับซึ่งลูกน้องของโบรอสนะครับเป็นตัวละครที่มาขัดขวาง meta ของจักรพรรดิเด็กร่างสองช่วงหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยกลายเป็นตัวละครที่สำคัญมากๆนะครับโบรอสร่างสองเนี่ยคือเป็นตัวละครที่ควรสุ่มนะครับเพราะว่ามันสามารถป้องกันตายได้ turn หนึ่งเนี่ยคือแบบชิวๆเลยนะครับก็คือผมจะยกตัวอย่างนะครับ คือจะเป็นช่วงของโบรอสนะครับที่ปะทะกับจักรพรรดิเด็กอย่างเงี้ยเนี่ยคือจักรพรรดิเด็กนะครับขึ้นชื่อเรื่อง damage แรงและก็ปิดเกจหลอดเลือดอยู่แล้วนะครับซึ่งซึ่งถ้าเราเนี่ยมีโบรอสนะครับและเป็น passive พิเศษสองจากลูกน้องของมันเนี่ยมันสามารถป้องกัน ulti ของจักรพรรดิเด็กได้ด้วยนะครับเนื่องจาก damage ที่จะเข้าตัวละครของเราเนี่ยเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับมันจะไปหาลูกน้องของโบรอสเนี่ยถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะแล้วก็เมื่อลูกน้องของโบรอสเนี่ยระเบิดทิ้งไปนะครับมันจะสร้างความเสียหายอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นตัวละครที่โหดแล้วก็สามารถพาทีมของเราเนี่ยมีตัวละครได้ถึงแปดตัวเข้าใจไหมคือเป็นตัวละครที่ดีนะครับแล้วก็ ใน meta ของตัวละครอย่างกระบองเหล็กครับตัวละครอย่างโบรอสเนี่ยเลยเป็นตัวละครที่ทุกทีมเนี่ยจะใช้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยพาเพื่อนเนี่ยไปดูนะซึ่งเขาจะใช้ตัวละครอย่างโบรอสทั้งหมดนะครับแล้วก็ยิ่งปั้นได้โหดเท่าไหร่เนี่ยยิ่งดีเท่านั้นนะครับเนื่องจากลูกน้องของมันเนี่ยยิ่งแข็งแกร่งขึ้นจาก damage ของโบรอสนั่นเองนะครับเห็นไหมอันนี้เนี่ยเป็นทีมของอันดับเซิร์ฟนะครับซึ่งทีมขนาดนี้เนี่ยยังไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับก็คือโบรอสนะครับเวลาที่มันเป็น passive พิเศษสองเนี่ยมันสามารถกันกระบองเหล็กช่วงหนึ่งได้เลยนะครับคือกระบองเหล็กเนี่ยแน่นอนครับเป็นตัวละครที่ตีตัวเดียวเนี่ยแบบแรงที่สุดในปัจจุบันตอนนี้แล้วนะครับคือสามารถ root หายได้แล้วก็ root หายได้นะฮะและอีกอย่างหนึ่งนะครับเรื่องการตายเกิดของมันเนี่ย ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยผมพูดไปถึงไหนแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่นะครับเพื่อนๆเนี่ยสังเกตตัวละครโบรอสตัวนี้ให้ดีๆนะครับพลังเนี่ยอยู่ที่สิบสองล้านนะครับซึ่งแน่นอนครับเมื่อพลังเยอะขนาดนี้เนี่ยดูที่ damage ครับ damage อยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนนะครับแล้วก็เป็นที่แน่นอนครับว่าลูกน้องของมันเนี่ยจะแข็งแกร่งมากๆเลยนะโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยพาเพื่อนเนี่ยไปลองต่อสู้ดูนะครับว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะครับโอเค เหนื่อยเลยฮะมาเดี๋ยวเรามาดูการต่อสู้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆเนี่ยสังเกตนะครับว่าลูกน้องของมันเนี่ยจะมาสองตัวนะ เห็นไหมครับอ่าไม่ได้ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยผมไม่สามารถ stop ให้ดูได้นี่นะโอเคเพื่อนๆน่าจะเห็นอยู่จากมุมข้างล่างเห็นไหมตรงเนี้ยไอ้ที่มันมีลูกน้องตัวสีแดงกับตัวสีน้ำตาลนะครับไอ้ลูกน้องสองตัวนี้เนี่ยมันเป็น passive พิเศษสองนะครับถ้าเป็น passive พิเศษหนึ่งเนี่ย มันจะมีลูกน้องตัวสีทองตัวเดียวเท่านั้นนะฮะก็พอเป็นแบบนี้เนี่ยมันทำให้ตัวละครอย่างโบรอสเนี่ยสามารถป้องกันทีมได้ในช่วงหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าทีมของผมเนี่ยมันไม่สามารถ คือไม่สามารถโจมตีเขาได้เยอะเห็นไหมเนี่ยเวลาโจมตีเข้าไปนะครับจะเข้าตัวละครอย่างจักรพรรดิเด็กเนี่ยแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับไปโดนลูกน้องของโบรอสเนี่ยถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ฮะพอดูวัคซีนแมนนะครับโจมตีเข้าไปนะ ปึ๊บนี่โจมตีเข้าไปนะครับลูกน้องของโบรอสเนี่ยมันจะรับ damage เข้าไปนะครับก็เท่ากับว่าฝั่งนู้นเนี่ยมีตัวละครถึงสิบตัวเลยนะเห็นไหมครับเวลาโจมตีหรือว่าติด force shield ประมาณนี้เนี่ยมันจะไปหาลูกน้องของโบรอสหมดเลยนะครับนี่ครับแล้วตัวโบรอสเนี่ยเป็นตัวละครที่ damage แรงมากๆนะครับดูครับการโจมตีของมันเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ล้าน damage นะครับแล้วก็โจมตีใส่ด้วงด้วยนะนี่ครับสะท้อนคอยดูด้วงผมเนี่ยสะท้อนกลับไปนะครับ แล้วมันต้องสะท้อนกลับเห็นไหมมันจะเป็นลูกน้องของโบรอสทั้งหมดเลยนะครับลูกน้องของโบรอสตอนนี้เนี่ยไอตัวสีแดงเนี่ยแตกไปเรียบร้อยแล้วนี่คือความโหดของโบรอสนะครับคือสามารถป้องกันทีมไม่ให้ทีมเนี่ยแตกได้นะคือถ้าไม่มีลูกน้องของโบรอสเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าตัวละครเนี่ยแตกไปเยอะนะครับเนื่องจากเมื่อกี้เนี่ยสะท้อนแรงมาก และลูกน้องของมันเนี่ยสามารถวิ่งเข้ามาระเบิดได้ด้วยนะ รอดูตอนที่ลูกน้องของมันเนี่ยใกล้ตายนะครับโอเคให้จักรพรรดิเด็กเนี่ยตีมาก่อนแล้วกัน อ่ะลูกน้องของโบรอสเนี่ยตอนนี้นะน่าจะใกล้ตายแล้วนะเนื่องจากเลือดเหลือนิดเดียวแล้วนะครับแต่ผมจะโจมตีเขาได้หรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ ถ้าผมโจมตีได้เนี่ยเขาก็อาจจะได้เห็นลูกน้องของโบรอสนะครับคอยดูนะครับถ้ามันตายเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามาในตัวสีแดงๆเนี่ย มันยังไม่ตายนะท่านผู้ชมนะ คือถ้ามันตายมันวิ่งมาแล้วนะไปให้ให้มันโจมตีมาก่อนนะครับซึ่งก็เป็นข้อดีของลูกน้องของโบรอสที่เห็นไหมเข้ามาระเบิดสิบแปดล้านนะครับเมื่อกี้ใช่ไหมหนึ่งหรือว่า หนึ่งจุดแปด ล้านวะไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าลูกเนื่องจากทีมของเราเนี่ยมันเหลือตัวละครน้อยเดียวอะเข้าใจไหมมันก็เลยมาระเบิดน้อยด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเหลือเหลือแบบเต็มทีมเนี่ยคือมีสามสิบล้านนะครับคือระเบิดแบบโหดมากนะฮะเลยผมคิดว่าเป็นตัวละครที่แบบดีมากๆเพื่อนควรจะสุ่มไว้นะครับแล้วก็ พูดถึงนะครับคือมันเป็นตัวละครที่แพ้ทางด้วงนะครับ <coughs> เคยเป็นตัวละครที่แพ้ทางด้วงช่วงหนึ่งนะครับแต่ว่า จะพูดว่าไงดีมันเป็นตัวละครที่แพ้ทางด้วงตอนที่ด้วงเนี่ยเข้ามาใหม่ๆอ่ะคือจะเป็นหลังจากที่ด้วงเข้ามาในเดือนแรกในเดือนนั้นอ่ะในเดือนที่ด้วงเข้ามาใหม่เนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่แบบ ไม่ค่อยได้โจมตีด้วย ulti นะครับจะเป็นตัวละครที่เขาเนี่ยตัดเรื่องความเร็วทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็ให้ใช้ลูกน้องของมันเนี่ยป้องกันสะท้อนของด้วงแทนนะครับเป็นแค่ช่วงเดียวนะและพอหลังจากที่ตัวละครอย่างเจ้ากระบองเหล็กร่างสองเข้ามานะครับแน่นอนครับว่าตัวละครอย่างจะเอ่ออย่างเจ้ากระบองเหล็กร่างสองเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถตายเกิดได้นะครับแล้วก็ยิ่งถ้าเป็น passive พิเศษสองเนี่ยสามารถตายเกิดได้ถึงสี่ครั้งนะครับแน่นอนครับเรื่องการยิงของโบรอสเนี่ยขอแค่ปิดด้วงให้ได้นะครับคือถ้าปิดด้วงได้แล้วเนี่ยถึงทีมจะตายไม่เป็นไรครับเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยไม่ได้สำคัญเลยครับสำคัญวัดกันจริงๆก็คือตัวละครอย่างกระบองเหล็กครับก็คือถ้าใครที่แบบได้โจมตีก่อนหรือว่าใครตายก่อนเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายแพ้ไปเข้าใจไหมนะครับก็เลยเป็นตัวละครที่สำคัญมากๆในการแบกรับทีมช่วงหนึ่งนะครับที่แบบป้องกันกระบองเหล็กเนี่ยลูดหายนะครับสามารถป้องกันได้นะเนื่องจากกระบองเหล็กลูดไปเดี๋ยวลูกน้องของโบรอสของเราเนี่ยสามารถเข้าไปป้องกันได้แล้วก็เข้าไประเบิดทำความเสียหายเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับและก็ ถ้าพูดถึงการโจมตีของโบรอสนะครับในการยิงใส่ด้วงเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นไปเมื่อกี้เห็นไหมครับว่ามันสามารถป้องกันได้นะครับโดยลูกน้องของมันเองซึ่งถ้าลูกน้องของเราเนี่ยยังอยู่ครบสองตัวนะครับให้โบรอสเนี่ยยิงไปเถอะนะครับยิงใส่ด้วงได้ยิ่งดีครับยิงให้มันตายนะครับถ้าด้วงร่างสองตายนะครับบอกเลยครับว่าเล่นโคตรง่ายนะครับเพราะว่าหรือตัวละครอย่างกระบองเหล็กเนี่ยมันไม่ได้ถึกนะครับแต่ว่ามัน damage แรงไงมันตีช็อตเดียวเนี่ยคือแตกนะครับถ้าแบบ แรงๆจริงๆนะครับเดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ยกระบองเหล็กของเขาพลังเท่าไหร่ คือทีมหกสิบล้านของเซิร์ฟผมเนี่ยโหดมากอะ ซึ่งตัวละครแบบห้าดาวม่วงอะกระบองเหล็กห้าดาวม่วงอะเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่ามัน damage อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับคือมันรูดชุดเดียวตายชุดเดียวตายเลยนะแต่ว่าเขาไม่ได้ให้โจมตีก่อนเนี่ยเพราะว่าเขาให้โบรอสเนี่ยโจมตีก่อนนะครับให้โบรอสเนี่ยสามารถยิงแล้วก็ไถจัดการได้เลยนะครับก็เลยเป็นตัวละครที่ผมคิดว่าแจ๋วมาก นี่ฮะก็จะเป็นโอ้โห damage เหรอนั่น damage เกือบสองล้านท่านผู้ชม โอ้โหกลายเป็นตัวละคร damage หลักฝั่งนู้นไปแล้วครับท่านเพื่อนเนี่ยอยากเห็นว่าตัวละครอย่างกระบองเหล็กโจมตีนะครับต้องเป็นทีมของอันดับสองครับอันดับสองเนี่ยให้ตัวละครอย่างกระบองเหล็กเนี่ยโจมตีเอ้ยเพื่อนๆอยากเห็นกระบองเหล็กห้าดาวห้าดาวม่วงไหมเดี๋ยวผมมารีวิวในคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้เนี่ยขอพูดถึงตัวละครอย่างโบรอสก่อนแล้วกันนะฮะ นี่ครับเพื่อนๆคอยดูนะครับตอนที่ตัวละครอย่างกระบองเหล็กเนี่ยได้โจมตีนะครับ โอเคผมขอปรับเป็นความเร็วคูณสามก่อนแล้วค่อยมาเป็นคูณหนึ่งนะครับให้เพื่อนเนี่ยได้เห็นนะฮะว่า กระบองเหล็กเนี่ยมันสามารถหวดด้วงแบบตายได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องสนเรื่องที่แบบโบรอสยิงแล้วเพื่อนตายนะครับเนื่องจากกระบองเหล็กตายเกิดได้อยู่แล้วนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับเป็นตัวละครที่ควรสุ่มนะครับก็สุ่มได้เลยนะครับไม่ต้องคิดว่าเป็นตัวละครฆ่าเพื่อนนะมันฆ่าเพื่อนเพื่อชัยชนะนะครับอ่ะโจมตีเข้ามาฮะมาครับจะถึงกระบองเหล็กเลยครับ นี่ฮะคอยดูกระบองเหล็กนะครับหวดด้วงด้วยนะ ด้วงดูนะครับโดนเข้าไปก่อนชุดแรกครับที่ห้าล้านสองนะครับเข้าไปครึ่งนึงแล้วนะเห็นไหมครับมันจะเก็บตัวละครตัวอื่นเนี่ยคือหาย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 ไปเลยนะและนี่คือถ้ามันตายเนี่ยมันสามารถลุกขึ้นมาแล้วก็หวดได้อีกสามครั้งนะครับซึ่งการหวดสามครั้งของมันเนี่ยสามารถรูดชุดตัวละครชุดเดียวของผมเนี่ยหายได้เลยนะนี่ก็เลยเป็นความโหดของทีมที่มีกระบองเหล็กแล้วก็โบรอสนะครับคือตัวละครทุกตัวในคลาส เอส เอส อาร์ บวกเนี่ยมันสำคัญหมดแหละเดี๋ยวผมมาพูดถึงพวกมันให้ฟังแล้วกันนะครับว่ามันจะแข็งแรงประมาณไหนเนาะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีทุกคน